สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับ วันนี้ เอาชินไดว่านะครับ วันนั้นผมลงซอฟไปแล้วก็มีพี่ๆหลายท่านสอบถามกันเข้ามา มากมายเลยว่าชินไดว่ายังมีอีกไหม คำตอบคือมีนะครับ มียังเหลืออีกประมาณสัก สองสาม ตัวนี่นะครับ ในล็อตเนี้ย วันนี้ผมเลยขึ้นตัวนี้ให้เป็นชินไดว่า S สองหก นะครับ นี่ S สองหก ตัวนี้รู้สึกจะใหญ่นะครับ ใหญ่ ใหญ่กว่า ซอฟนะฮะ แรงแค่ไหน เดี๋ยวมาชมกัน เบื้องต้นดูรายละเอียดก่อนนะฮะ สีสันอาจจะไม่สวย แต่แรงนะฮะ ตัวนี้ กระบอกหางจะใหญ่กว่า ตัวซอฟนะครับ บอกหางจะใหญ่กว่า หัวเกียร์จะใหญ่กว่า นั่นหมายความว่าเอาไปลุยพวกหญ้ารกๆได้นะครับ ได้ จริงๆ ตัวซอฟเขาก็ได้แหละ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะสู้เรื่องหญ้าพันหัวเกียร์ได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับ ในกรณีที่บางท่านเขาชอบบู๊นะครับ แต่ว่ารับ สายรับจ้างตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ สายใช้ได้เลย สายรับจ้างนะ ประเภทเดินสายตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ <coughs> หญ้าเล็กๆนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ยังไงก็เข้าพวกนี้นะ น้ำหนักก่อน โอ้โห ตัวนี้มีน้ำหนักนะฮะ ห้าโลกว่า ผมว่ามี ห้ากิโลกว่าๆนะครับ นะฮะ เพราะว่าค่อนข้างหนักหางนะครับ ยกนี่รู้สึกเลยว่าหางค่อนข้างมีน้ำหนัก และยิ่งถ้าเติมใบมีดเข้าไปด้วยนี่ก็ มีน้ำหนักนะครับ เอ่อ ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะแรงกว่า นะครับ ใหญ่กว่านะครับ เอส สองหก เคยส่งลงไปใต้ทีนึงนะครับ ที่ทางใต้ก็บอกว่าเนียบเลย อยากได้ อยากได้แบบนั้นอีกสักตัวหนึ่งก็คือตัวนี้แหละนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้สีสันเขาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าข้างในเราบริการให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ก็ ตรวจเช็คทุกอย่างแล้วก็ทำความสะอาดนะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะฮะ เดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ เจ้า เอส สองหก จะเป็นแบบไหน อ่า สตาร์ทติดง่าย ตัวนี้ ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ อ่า มีแต่สวิตช์ดับนะฮะ สวิตช์ดับจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ตำแหน่งนี้ ไม่มีสวิตช์ปิดเปิด มีแต่สวิตช์ดับ อ่า นี่ ตัวนี้คือแรงมากๆเลยนะครับแรงมากๆเลยนะฮะ ไม่ต้องไปพูดถึง สามสี่ แรงแล้วครับเอาตัวนี้ฮะ จบแน่นอนนะครับ ตัวนี้คาบูเขาก็จะเป็นลูกผสม การเล่นคาบูลูกผสมเนี่ย เอ่อ จริงๆถ้าเราล้วงลงไปตรงเนี้ยมันจะมีเอ่อ ไอ้แง่งออกมาครับแง่งเหล็กใต้คาบูนะฮะเราเรียกอย่างนั้นแล้วกันพอผมกดปุ๊บน้ำมันมันจะกระดึบออกเห็นไหม น้ำมันมันก็จะดึบออกสายนะครับ นะครับเวลาจะเติมน้ำมันก็มีตัวเนี้ยสีดำๆเนี่ยบีบ บีบมันก็จะสร้างแรงดันขึ้นมาเข้าคาบูนะครับ อ่า ตัวนี้นะ เวลาเช้าๆมาเราก็ เวลาไล่น้ำมันให้ เข้าคาบูก็ใช้วิธีการนี้นะฮะ อ้าวเนี่ยพอแยกน้ำมัน ในกรณีถ้าน้ำมันมันล้นอย่างเงี้ย เวลาสตาร์ทควรจะใช้คันเร่งช่วยนะครับ คือบางท่านไม่ใช้คันเร่งเลย แล้วก็ แล้วก็เอ่อจะบอกว่าโอ้ยสตาร์ทยากจังเลยห้าทีหกที จริงๆมันก็อย่างนั้นแหละครับพี่พี่ต้องใช้คันเร่งช่วยนะอย่างเงี้ยมันจะง่าย มันแรงจนมันสะท้านไปหมดเลยเนาะ กลัวใบมีดจะหลุดครับพี่ก็ล็อกใบมีดให้ดีๆแล้วกันนะครับสำหรับ ชินไดว่า S สองหก นะครับตัวนี้ประทับใจแน่นอนนะครับแม้สีสันไม่สวยแต่ประทับใจแน่นอนความแรงนะฮะ ตัวนี้ผมสนนราคาที่เอา สามพันห้าร้อย บาทรวมส่งก็พอครับเพราะว่า สีสันมันไม่สวยแต่จริงๆมันแพงกว่านี้นะเขาเล่นกันแพงนะ แต่ผมเอาแค่ สามพันห้าร้อย บาทก็พอนะครับรวมส่งให้เรียบร้อยนะครับมีใบมีดมีบังหญ้ามีสายสะพายให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ